บทสาธยายเรื่อง ภิกขุสูตร จีวรของอลัชชี กลายเป็นอาภรณ์แห่งไฟ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลักขณะสังยุต เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใส ในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมภาพจะขอน้อมนำเอาภิกขุสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่เจ็ดแห่งทุติยวรรคในลักขณะสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้นับเป็นหนึ่งในพระสูตรที่สร้างความสะเทือนใจ และทำสังเวชอย่างถึงที่สุดในลักขณะสังยุตทั้งหมด เป็นการเปลี่ยนฉากจากผลกรรมของคฤหัสถ์ผู้ประพฤติผิดในศีลข้อต่างๆ มาสู่ผลกรรมของบรรพชิต ผู้เข้ามาอาศัยในร่มเงาแห่งผ้ากาสาวพัส แต่กลับประพฤติตนเป็นดังหนอนบ่อนไส้ ทำลายพระศาสนาจากภายใน เป็นภาพประจักษ์พยานที่แสดงให้เห็นว่า แม้จะอยู่ในเพศภาวะอันสูงส่งเพียงใด ก็มิอาจรอดพ้นจากกฎแห่งกรรมอันเที่ยงธรรมไปได้ เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ ภิกขุสูตร อันหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของภิกษุ และภาพที่ปรากฏนั้นคือภาพของภิกขุเปรตที่ถูกไฟเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา โดยคำในพระบาลีได้พรรณนาไว้อย่างน่าสะพรึงกลัวว่า อาทิตตา สัมปัชลิตา สันโชติภูตา ซึ่งหมายถึง อันไฟติดทั่วแล้ว ลุกโชติช่วง กลายเป็นมวลแห่งเพลิงไปสิ้น สำหรับคำสำคัญในเนื้อหาก็คือ ปาปะภิกขุ ซึ่งหมายถึง ภิกษุผู้ชั่วช้า ภิกษุผู้มีบาป และกรรมนี้ได้ถูกก่อขึ้นในอดีตกาลอันยาวนานยิ่ง คือในสมัยศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศสัจธรรมอันน่าสะพรึงกลัวว่า สำหรับบรรพชิตผู้ทุศีลแล้ว เครื่องแบบหรือสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ที่ตนใช้หลอกลวงชาวบ้านนั้น จะย้อนกลับมาเป็นเครื่องทรมานที่แผดเผาตนเองอย่างสาสมที่สุด และเป็นการตอกย้ำพุทธพจน์ว่า การบริโภคปัจจัยที่ชาวบ้านถวายด้วยศรัทธา โดยปราศจากศีลนั้น ไม่ต่างอะไรกับการกลืนก้อนเหล็กแดงร้อนร้อน เรื่องราวในพระสูตรนี้ดำเนินเรื่องในทำนองเดียวกับพระสูตรที่แล้ว คือท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้เห็นนิมิตอันน่าสลดใจ ขณะลงจากภูเขาคิชกูฏ และได้กราบทูลเล่าเรื่องราวถวายแด่พระผู้มีพระภาคในภายหลังว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้ากำลังลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นภิกษุรูปหนึ่งกำลังลอยอยู่ในอากาศ แต่สภาพของท่านน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เพราะทั้งผ้าสังฆาติ บาท ประคตเอว และแม้กระทั่งร่างกายของท่านทั้งหมด ล้วนผูกไฟติดทั่ว ลุกโชติช่วง กลายเป็นมวลแห่งเพลิงไปสิ้น สงคาติปิอาทิตตา กาโยปิอาทิตโต ท่านได้แต่ส่งเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ข้าพเจ้าจึงเกิดความสังเวชใจว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ สัตว์ผู้มีอัตภาพเห็นปานนี้ก็มีอยู่จริง เมื่อได้สดับดังนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงรับรองด้วยพระองค์เอง และได้ทรงเปิดเผยบุพกรรมของเปรตตนนั้นว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเปรตตนนี้ในอดีตชาติอันไกลโพ้น สมัยศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาได้บวชเข้ามาเป็นภิกษุผู้ชั่วช้า ปาปะภิกขุ อยู่ในพระศาสนานั้น ด้วยผลกรรมอันหนักหน่วงนั้น เขาจึงต้องตกนรกหมกไหม้อยู่เป็นเวลาหนึ่งพุทธันดรเต็มๆ และบัดนี้ด้วยเศษแห่งวิบากกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ จึงต้องมาเสวยอัตภาพอันน่าสมเพชเช่นนี้ พระอรรถกถาจารย์ได้ชี้ให้เห็นถึงดีเทลของกรรมของภิกษุอลัชชีรูปนี้ไว้อย่างชัดเจน ว่าพฤติกรรมของภิกษุรูปนี้คือ การบริโภคปัจจัยสี่ที่ชาวบ้านถวายด้วยศรัทธา โลกัสสะสัทธาเทเย จัตตาโรปัจจยัง ปริพุนชิตวา แต่ตนเองกลับเป็นผู้ไม่สำรวมในกายและวาจา กายวจีทวาเรหิ อสัญญโต มีอาชีวะที่ไม่บริสุทธิ์ พินนาชีโว และใช้ชีวิตด้วยการเล่นหัวเราะอย่างขาดสติ จิตตกะกีลังกีลันโตวิจาริน และนี่คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดที่อรรถกถาจารย์ได้ชี้ไว้ คือเมื่อเขาต้องไปเกิดในเปรตโลก หลังจากใช้กรรมมาในนรกมาหนึ่งพุทธันดรแล้ว เขาก็ได้ไปเกิดด้วยอัตภาพที่คล้ายกับภิกษุ ภิกขุสดิเสนะ เอวะอัตภาเวนะ นิบบัตติ ยิ่งไปกว่านั้นอรรถกถาจารย์ได้สรุปปิดท้ายลักษณะสังยุตไว้อย่างน่าสนใจว่าคำวินิจฉัยนี้ให้ใช้เช่นเดียวกับเรื่องราวของภิกษุณี สิกขมานา สามเณร และสามเณรีด้วย นี่คือการเฉลยปริศนาที่สมบูรณ์ที่สุด เขาใช้อัตภาพของความเป็นภิกษุในการทำบาปฉันใด กรรมจึงบันดาลให้เขาต้องมาเสวยทุกข์ในอัตภาพของเปรตที่มีรูปลักษณ์เป็นภิกษุฉันนั้น เครื่องแบบที่เขาเคยใช้เลี้ยงชีพอย่างไม่บริสุทธิ์ บัดนี้ได้กลายเป็นเครื่องเผาไหม้ทรมานเขาอย่างสาสม หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ศรัทธาคือดาบสองคำ ปัจจัยสี่ที่คฤหัสถ์นำมาถวายนั้น เรียกว่าศรัทธาเทยะ คือของที่ให้ด้วยศรัทธาสำหรับผู้ให้ที่ถวายแก่ภิกษุที่มีศีล ย่อมได้อานิสงส์มหาศาล แต่สำหรับภิกษุผู้รับหากตนเป็นผู้ทุศีลแล้ว ปัจจัยนั้นจะกลายเป็นยาพิษร้าย เป็นดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า การที่ภิกษุผู้ทุศีลจะกลืนกินก้อนเหล็กแดงร้อนที่ลุกเป็นไฟ ยังประเสริฐกว่าการบริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นที่เขาถวายด้วยศรัทธา พระสูตรนี้คือภาพจริงที่ยืนยันพุทธพจน์นั้น สอง เพศภาวะไม่ใช่เครื่องหมายของความบริสุทธิ์ ผ้ากาสาวพัสคือธงชัยแห่งพระอรหันต์เป็นสัญลักษณ์แห่งการสละโลกเพื่อมุ่งสู่ความบริสุทธิ์ แต่พระสูตรนี้เป็นเครื่องตอกย้ำว่า เพศภาวะหรือเครื่องแบบภายนอกนั้น ไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันความบริสุทธิ์ภายในเลยแม้แต่น้อย ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ผืนผ้า แต่อยู่ที่ศีลของผู้ครองผ้าผืนนั้น การกระทำตนเป็นอลัชชี คือการเยี่ยมย่ำความศรัทธาของผู้คน และทำลายพระศาสนาไปพร้อมกันด้วย ซึ่งเป็นบาปที่หนักหน่วงอย่างยิ่ง สาม. กรรมสะท้อนอัตลักษณ์แห่งผู้กระทำ พระสูตรนี้ได้ยกระดับการให้ผลของกรรมขึ้นไปอีกขั้น จากที่เคยสะท้อนการกระทำ เช่นตัดหัวเขา ตัวจึงไร้หัว มาสู่การสะท้อนอัตลักษณ์ หรือสถานะของผู้กระทำบาป ภิกษุเปรตตนนี้ไม่ได้ถูกลงโทษด้วยอาวุธที่เขาเคยใช้ แต่เขาถูกลงโทษด้วยความเป็นภิกษุของเขาเอง นี่คือกฎแห่งกรรมที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งที่สุด เป็นบทสรุปอันน่าสะพรึงกลัวของลักษณะสังยุตว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร อยู่ในสถานะใด หากท่านใช้สถานะนั้นในการก่อกรรมทำชั่วแล้วสละก็ สถานะนั้นเองที่จะย้อนกลับมาเป็นเครื่องจองจำและทรมานท่านอย่างสาสม ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร